เคล็ดลับทีเด็ดสำหรับการสร้างทีมขายให้อยากเก่งอยากเติบโตกับองค์กร ครับวันนี้ท่านผู้ประกอบการท่านผู้บริหารทีมขาย ท่านจะมักจะปวดหัวเกี่ยวกับเซลล์ไม่สามารถปิดยอดขายได้ตามเป้า เก่งแล้วลาออก train แล้วนิ่ง เก่งแล้วออกค้าแข่งแย่งลูกค้า วันนี้ครับนอกจากทักษะ soft skill ในการปิดการขายแล้ว กระบวนการบริหารทีมขายหรือว่า sales process ต่างๆ แล้วที่จะได้ยอดขายมา ท่านรู้ไหมครับว่าเซลล์ที่เก่งแต่ถ้าไม่อยากขาย ทำยังไงยอดขายก็ไม่มา มันมีปัจจัยโครงสร้างหลายส่วนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเงินเดือนที่สูงอยู่แล้ว การที่เขา เต็มที่ไปยังไงเขาแอบทำงานนอกได้มากกว่าแล้วท่านจะรู้ได้อย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดกับปัญหาต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจ หัวหน้างาน เครื่องมือปิดการขายไม่มี ไม่มีการ training หรืออะไร ต่อให้ทุกอย่างพร้อมหมดแต่ผมไม่อยากขายผมไม่หิว passion เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด วันนี้ท่านผู้บริหารครับ ท่านหัวหน้าทีมขายครับ การสร้าง passion หรือให้พนักงานอยากปิดการขายหิว หิวยอดขายอยากปิดการขาย มันต้องใช้ศาสตร์ของการบริหารคน มันต้องใช้หลักจิตวิทยา มันต้องใช้การสื่อสารองค์กร กฎระเบียบมีเยอะเข้ามาพนักงานยิ่งเป็นการกดดัน แต่ถ้าเกิดได้ใจได้ใจใน แบบไหน ถ้าเราคุยกันนะครับ มันก็จะมีองค์กรเซ็กซี่ ทำอย่างไรให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโตกับองค์กร องค์กรต้องดีไซน์ แบบไหน ในมุมมองของพนักงานที่จะรู้สึกว่าเซ็กซี่และอยากโตอยากอยู่ด้วย สิ่งที่สำคัญมากกว่าองค์กรคือหัวหน้า หัวหน้าที่ประชุมกับเขาอยู่กับเขาคอยสื่อสารติดตามเขาเซ็กซี่ไหมอยากคุยด้วยไหมเซ็กซี่ไม่ใช่ผู้หญิงหุ่นดีหรือผู้ชายกล้ามใหญ่นะฮะเซ็กซี่ปุ๊บเราเจอคนเซ็กซี่เราอยากคุยอยากอยู่ด้วย นั่นแปลว่า เซลล์อยากจะขายให้เซลล์อยากจะเพิ่มยอดขายให้เซลล์อยากจะสื่อสารคุยด้วยรับฟังสิ่งที่ท่านสอนต่างๆ ไม่งั้นแล้ว train แล้วก็นิ่งเก่งแล้วลาออกค้าแข่งแย่งลูกค้าครับฝากกดติดตามสาระดีๆ ไม่พลาดกับ saleset
ไม่พลาดสาระดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เรายังมีเทคนิคปิดการขายดีๆอีกมากมาย ที่จะทำให้ท่านเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นกว่าเดิม จากการสัมมนาที่ท่านไม่ควรพลาด และพบกันนะครับ